สี่สิบ บวกก็น่าดูเด็กลงได้ด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์ไม่กี่ซีซี อย่างเคสนี้นะคะ ใช้ฟิลเลอร์ไปแค่สี่ซีซี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทำไมใช้ซีซีไม่เยอะก็น่าดูเด็กลงได้ เคสนี้เป็นผู้หญิง สี่สิบ บวกนะคะ แล้วก็ปัญหาหลักๆ เราดูโครงสร้างหน้าทั้งหมดก่อนเลย ก็จะเห็นว่าสัดส่วนโครงสร้างหน้านะคะ ดูสมดุลกันพอดีบริเวณ upper face mid face แล้วก็ lower face สมมาตรดีเนาะดูไม่มีปัญหาอะไรในหน้าตรงนะคะ มาดูหน้าด้านข้างกันบ้างนะคะ ปกติเราก็จะดูสัดส่วนนี้ในเรื่องของ โอ จี curve นะคะ ดูส่วนของบริเวณหน้าผาก ดูของช่วงความลึกของตา ดูในส่วนของบริเวณโครงสร้าง curve ของช่วงแก้มนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มเห็นปัญหาเบาๆแล้วว่าโครงสร้าง curve ของแก้มเนี่ยมันไม่ได้เป็นโครงสร้าง curve ที่ดู smooth ไปเป็นตัว S นะคะ จะเห็นตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มเนี่ยมีความหายไปของผิวบางส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนของใต้ตาดูมีความไม่เรียบเนียน ทีนี้เรามาดูหน้าด้านหัน เก้าสิบ องศากันบ้าง หน้าข้างนี้นะคะ เราก็จะดูสัดส่วนที่เรียกว่าเส้น e l i g a t line นะคะ ซึ่งเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านตรงปลายจมูกแล้วมาถึงบริเวณในส่วนของคางนะคะ ตรงส่วนของริมฝีปากเนี่ยอาจจะแตะได้กับเส้นเล็กน้อยนะคะ หรือว่าซึ่ง e l i g a t line ของเคสนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยค่ะ คือถ้ามองสัดส่วนของโครงสร้างใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาคิ้วจมูกปาก โฟกัสของหน้าเคสนี้ก็จะมารวมกันที่ตรงกลางหน้าหรือว่าตรงตา พอตรงตาเนี่ยมีความเด่นมากแล้วทำให้ตรงบริเวณแก้มก็มีความเด่นไปด้วย แต่ปัญหาของเคสนี้ก็คืออยู่บริเวณแก้มค่ะ จะเห็นว่าตรงช่วงตาเนี่ยสวยมากก็คือตาเด่นมาก แต่ว่าดูแบบไม่สดชื่นดูเหนื่อยๆ เนื่องจากว่าตรงบริเวณช่วงแก้มตรงกลาง mid face เนี่ยค่ะ มันจะมีแก้มหรือว่ามันจะมีความ sagging ลงมา ตรง mid face ตรงเนี้ยที่ควรจะอยู่บริเวณข้างบนเนี่ยมันตกลงมาอยู่บริเวณใกล้ๆปีกจมูกนะคะทำให้ตรงสัดส่วนร่องแก้มก็ดูชัดขึ้นไปด้วย ใต้ตาก็ดูเหนื่อยไปด้วยจากการที่เป็นร่องค่อนข้างชัด อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตรงช่วงบริเวณกลางหน้าแก้มนะคะ ดูไม่สมดุลก็คือบริเวณส่วนของหน้าที่ดูต่อไปนะคะ ความจริงบริเวณตรงช่วงกรอบหน้าเนี่ยควรจะ smooth ไปเป็นเส้นเดียวกันตรงบริเวณขมับไปจนถึงตรงช่วงแก้ม อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความตอบหายไปนะคะ จุดที่ต้องแก้ไขเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณกลางหน้าหมดเลยนะคะ เคสนี้เราก็เลยใช้ตัวโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยเติมในส่วนของบริเวณใต้ตา ให้ใต้ตาดูสดชื่นขึ้น shift ตรงหน้าแก้มนะคะ ให้หน้าแก้มขึ้นไปอยู่สูงขึ้นนะคะ เก็บบริเวณส่วนของร่องแก้มนะคะ ให้ดูเต็มขึ้น แต่ว่าไม่เต็มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเต็มจนเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น monkey face แล้วก็ยิ้มไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือเก็บส่วนของบริเวณแก้มตอบนะคะ ให้ดู smooth ขึ้นเต็มขึ้น เวลาที่แก้มตอบดู smooth ขึ้นแล้ว มันก็จะยกส่วนของแก้มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งด้วยทำให้หน้าดูยกขึ้นด้วยค่ะ ใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ไปทั้งหมด สี่ซีซี ผลลัพธ์จะเห็นเลยค่ะว่าหน้าคนไข้ดูสดชื่นขึ้นทันที หน้าดู smooth ขึ้นนะคะ และที่สำคัญหน้าก็ยังดูเด็กลงด้วยค่ะ จากตัวอย่างเคสนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราวิเคราะห์ปัญหาอย่างละเอียด และวางแผนการรักษา โดยเทคนิคเฉพาะที่ DSK Clinic เท่านั้นนะคะ หากใครสนใจโปรแกรมฟิลเลอร์นะคะ ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมมาเจอกันที่ DSK Clinic ได้ เจ็ด สาขาเลยค่ะ